แห้งเมาเองคิดฮอดหลาย สาดเหล้าลงคอล้างใจพ่อกระเทิน หากจนว่าเดินอย่างเซซกเซซายแห้งเมากะ
สวัสดีครับพบกับผม PeterGBS นะครับที่ Channel PeterGBS นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาพาทุกคนไป เรียนรู้นะครับ ฝึกโซโล่ตอนกลางของ เพลงนะครับ เมาบ่ลืมนะครับของ กระต่าย พรรณนิภานะครับ ซึ่งผมจะตัดมา ช่วงตรงกลางนะครับ มีแนวทางประมาณนี้ตัวนี้กีตาร์ผมตั้งเป็น E standard นะครับ สาย 1 เสียง E B สาย 2 นะครับ สาย 3 เสียง G สาย 4 เสียง D สาย 5 เสียง A สาย 6 เสียง E ประโยคแรกนะครับ ผมก็จะเล่นประมาณนี้ โน้ตก็จะมี ผมจะเล่นสาย 3 นะครับ ช่องที่ 13 เล่น Hammer On นะครับ มากับช่องที่ 11 แล้วก็มาเล่นสาย 4 ช่องที่ 13 แบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น สายที่ 4 นะครับ ช่องที่ 11 12 แล้วก็มาเล่นสาย 3 ช่องที่ 11 กับ 13 นะครับ รวมกันจะเป็นอย่างนี้ ต่อมา ตัวนี้จะมีการเล่นสาย 2 นะครับ ช่องที่ 12พอลูกนี้ก็คือมันจะเล่น Hammer On กลับไปกลับมานะครับ ลองไปฟังเพลงต้นฉบับด้วยนะครับ โน้ตมีไม่กี่ตัวเอง มีอยู่แค่ 5 ตัวเนี่ย แต่มันจะเล่นสำเนียงค่อนข้างที่จะเร็วออกไปทางอีสานนะครับ มาจบตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมเล่น ก็คือสายที่ 4 นะครับ เฟสที่ 11 13 แล้วก็สาย 3 11 ตอนนี้เล่นเป็น Hammer On นะครับ สายที่ 3 ช่องที่ 11 แล้วก็ 13 มาหยุดอยู่ที่สาย 3 ช่องที่ 11 รวมเลยเต็มนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ประโยคต่อมา ทีนี้ก็จะเล่นสาย4นะครับ ช่องที่10 13 11กลับไปที่13สาย3ช่องที่11 13ทีนี้ มันจะเล่นสาย2 2โน้ตนะครับ ตัวนี้อย่าลืมนะครับเป็น hammer on สำเนียงจะเป็น hammer on ก็จะมาจบอยู่โน้ตสาย3ช่องที่11เหมือนรอบแรกนะครับแต่จะต่างตรงที่ ก็คือจะมีสาย2ช่อง12โผล่มานะครับเดี๋ยวผมจะเล่น ตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ แบบความเร็วปกติจะเป็นนี้ แบบช้าๆ ประโยคต่อมา ทีนี้มันจะมี การเขย่าสายตรงนี้นะครับจะเล่นค่อนข้างเร็วหน่อยหนึ่ง โน้ตจะมีดังนี้นะครับ สาย3ช่อง13 11สาย4ช่องที่13 11พอกลับมาไล่กลับทางเดิมเนาะก็คือ11มา13สาย4ก่อน สาย3 11มา13พอช่องที่13เนี่ยเราให้เราเขย่าสายแรงๆนิดนึง เนี่ย ต้องไปฟังในต้นฉบับนะครับ ทีนี้ ลูกนี้นะครับมีสาย3ช่องที่11 13สาย2ช่องที่11 12แล้วก็11 12สาย2นะครับช่องที่14แล้วก็ดันขึ้นเต็มเสียง เนี่ยดันช่อง14ให้ได้เสียงช่องที่16ทีนี้พอดันเต็มเสียงแล้ว ผ่อนลงมาดีดดีดแล้วผ่อนลงมา ทีนี้เอาช้าๆนะครับ เมื่อกี้ถึงตรงนี้นะทีนี้พอลง พอลงมาเนี่ยให้ดีดเสียงสาย2ช่องที่14ต่อมาช่องที่13สาย3ทีนี้มันจะเป็นการเล่นแบบคล้ายๆกับ pedal note นะครับ โดยเราจะเล่นสาย3ช่องที่13แล้วก็สาย2ช่องที่12สาย3ช่อง13สาย3ช่อง11พอ ทีนี้มันจะมีการโลนิ้วนะครับ ระหว่างสาย3ช่องที่13แล้วก็สาย4ช่อง13ทีนี้พอตื้อๆลูกนี้ก็สาย3นะครับช่องที่13กับ11ทีนี้เล่น2รอบ เป็น hammer on สาย4ช่อง13กับ11ทีนี้สายที่4นะครับช่องที่9 8 9แล้วก็สไลด์สาย5ช่องที่9มาช่องที่11เอาละเราจะมาทบทวนตั้งแต่ต้น นะครับเอาความเร็วปกติก่อนนะครับ ทีนี้ลูกจบตัวสุดท้ายเนี่ย ผมจะเล่น สาย5ช่องที่2เขย่าสายแล้วก็มาเล่นจบที่สาย6ช่องที่4แล้วก็จะต่อด้วยคอร์ด F ก็ว่ากันไปนะครับ ลองอีกสักรอบนึงเนาะความเร็วปกติ ความเร็วช้าๆนะครับ ครับก็ประมาณนี้ก็หวังว่าคงจะช่วยให้เพื่อนๆที่กำลังฝึกโซโล่อยู่นะครับเป็นแนวทางในการ ฝึกโซโล่เพลงนี้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับ ใครที่เป็นครั้งแรกก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่ว่าผมจะได้มาทำคลิป ประมาณนี้นะครับให้เพื่อนๆอีกในเพลงที่ น่าสนใจนะครับรวมถึงถ้าใครอยากให้สอนเพลงอะไรเพิ่มเติมถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงหรือผมสามารถแกะแล้วก็มาแนะนำให้ได้เนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับคอมเมนต์ขอไว้ด้านล่างเลยสำหรับคลิปนี้ผม PeterGBS ก็ต้องลาไปแล้วนะครับขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นกีตาร์ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ